สาม
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ คณะเทคโนโลยีชีวภาพและเทคโนโลยีอาหารค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเรื่องกระป๋องยุบตัวเองได้ค่ะ รายชื่อสมาชิกในกลุ่มค่ะ
นายเมธาเชิดโภคาครับ
นางสาวอมณีชูทรัพย์ค่ะ
นางสาววาสนามหมัดค่ะ
นางสาวทิวากร กาญจนาค่ะ
นางสาววิลาวัณย์ หาเที่ยงค่ะ อุปกรณ์การทดลองนะคะ หนึ่ง น้ำสะอาดค่ะ สอง กระมังสำหรับใส่น้ำนะคะ สาม น้ำแข็งค่ะ สี่ กระป๋องนะคะ กระป๋องน้ำอัดลมทั่วไปนะคะ ห้า นะคะ ฮอตเพจค่ะ หก ที่คีบค่ะ ขั้นตอนการทดลองนะคะก็คือนำน้ำสะอาดเทใส่กระป๋องค่ะ ต้มบนฮอตเพจนะคะ เพื่อให้เกิดความร้อนนะคะ ต่อไปนะคะคือนำน้ำแข็งเทใส่กระมังค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปในกระมังนะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็รอน้ำที่ต้มอยู่บนฮอตเพจนะคะ ให้เกิดควันขึ้นค่ะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นแล้วนะคะ เกิดควันขึ้นแล้ว เราก็หยิบกระป๋องนะคะ จุ่มลงในกระมังเลยค่ะ เรามาดูการทดลองของเรากันเลยค่ะ
อ่า
หยิบกระป๋องขึ้นมานะคะ
เรามาดูกันนะ
นี่นะคะ ผลการทดลองที่เราทำเมื่อกี้ก็ได้เป็นแบบนี้ค่ะ กระป๋องยุบตัวเองได้นะคะ นี่ค่ะ ผลการทดลองของเรานะคะ ก็คือกระป๋องนะคะ ยุบตัวเองได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เกิดจากอะไรคะมิ
เกิดจากเมื่อเรานำน้ำใส่ไปในกระป๋อง แล้วนำไปต้มให้น้ำเดือดกลายเป็นไอ ในกระป๋องจะเต็มไปด้วยไอน้ำนะคะ และเมื่อเราเอากระป๋องคีบกระป๋องไปจุ่มในน้ำเย็น ไอน้ำภายในกระป๋องจะควบแน่นกลายเป็นกลายเป็นน้ำนะคะทำให้ความดันภายในกระป๋อง น้อยกว่าความดันภายนอกภายนอกกระป๋อง จึงทำให้ความดันภายนอก ดันกระป๋องเข้าไปทำให้เกิดการยุบตัวของกระป๋องค่ะ ซึ่งความดันภายนอกมากกว่าความดันภายในนั่นเองค่ะ
และในการทดลองนี้นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างคะ
ก็คือว่าจากที่เราเห็นทุกวันคือไอตัวดูดกระจกอะค่ะที่แบบมีที่ห้อยอย่างเงี้ยค่ะ คือนั่นก็ใช้จากแรงดันภายนอกอะดันตัวจุกเข้าไปภายในให้มันติดกับกระจกอะค่ะ ซึ่งความแรงดันภายในภายในลูกยางอะค่ะ มันจะไม่เท่ากับข้างนอกข้างนอกมากกว่า จึงทำให้ข้างนอกดันลูกยางทำให้ลูกยางติดกับกระจกอะค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จบการทดลองแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหมือนมองหน้า